เอาละครับผมกลับมาพบกับช่วงของ Sound Society แล้วนะครับผมวันนี้ผมพาท่านมาพบกับรถ Alpine นักแข่งอีกหนึ่งท่านครับผมสวัสดีครับ วันนี้พี่แข่งในรายการอะไรครับรุ่นอะไรครับผม
ผมแข่งในรุ่น Advanced แปดหมื่น แล้วก็ Amateur แปดหมื่น นะครับ แข่งสองรุ่น
โอ้แล้วในรถนะครับใช้เครื่องเสียง Alpine รุ่นอะไรบ้างครับพี่
ใช้ Alpine วิทยุรุ่น ซี ดี หนึ่งสี่ห้า อี ครับผม
แล้วทำไมถึงเลือกใช้ Alpine รุ่นนี้ในแข่งขันครับผมชื่นชอบอะไรใน Alpine บ้างครับ
ผมชอบแนวเสียงของ Alpine นะครับ เพราะว่ารายละเอียดของวิทยุรุ่นนี้มันทำให้ผมได้ยินในเสียงที่เราต้องการนะครับ
ก็รุ่นนี้มีภาพปรับแต่งที่เรียกว่าเพียงพอกับงานแข่งขันเลยทั้ง Time Correction หรือ Crossover นะครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทางลูกค้านะครับพาไปแนะนำในนี้ว่าติดตั้งด้วยเทคนิคยังไงบ้างจากคุณบอยครับ
สำหรับรถคันนี้ตั้งแต่ขั้นแรกก็คือแบตเตอรี่เรามีการป้องกันแบตเตอรี่ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ระบบในตัวเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเรามีการติดตั้งที่มีการป้องกันมีการเดินสายที่เรียบร้อยสวยงามนะครับ ด้านหลังของห้องโดยสารเนี่ยเราจะมีการตีตู้นะครับพร้อมกับซับวูเฟอร์แล้วก็ power amp แล้วก็โปรเจคเตอร์ของ Alpine เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับโปรเจคเตอร์ Alpine รุ่นนี้มันจะให้ความละเอียดได้สูงกว่าวิทยุทั่วไปนะครับมันสามารถทำให้เราง่ายต่อการจูน แล้วก็ง่ายต่อการตัด crossover ได้ และแล้วครั้งนี้ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะแข่งขันนะครับ
เอาละครับผมเมื่อกี้ก็เห็นผลงานดีๆจากทางร้านไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับเรื่องของการแข่งขันวันนี้นะครับผมยังมีรถอีกหลายคันนะครับที่พาทุกท่านไปชมกันเดี๋ยวติดตามไปชมกันครับ เอาละครับผมเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับลงแข่งในรถรายการรุ่นอะไรครับ
อ่าไม่เกินสี่หมื่นครับงบไม่เกินสี่หมื่นบาท
งบไม่เกิน สี่หมื่น บาทของเอมม่า
เอ็มมากับไอเอสการ์ครับ
นะครับผมแอสกาเลยนะครับสองรายการ
สองรายการครับ
นะครับผมวันนี้เลือกใช้สินค้า Alpine รุ่นอะไรบ้างครับ
อ่า front เป็นของ Alpine ครับรุ่นหนึ่งสี่ห้าครับ
รุ่น หนึ่งสี่ห้านะครับทำไมถึงใช้ Alpine ครับผมในการแข่งขันเครื่องเสียงรถยนต์
อ่า รุ่นนี้เป็นจะอ่ามันจำกัดงบประมาณครับ
ครับผม
อ่าหนึ่งสี่ห้า เป็นวิทยุที่สุดยอดแล้วครับเพราะหนึ่งมี time element ครับอ่าเป็นรุ่นได้ห้าเป็นตัวใหม่ด้วยครับผม
อ่ามีไทม์ด้วย ครับก็คือมีงบที่ลงแข่งได้และมีคุณภาพเสียงที่ดีมีการปรับแต่งเสียงที่ดี
ครับผม ที่ดี ที่ดีครับ
นะครับสามารถที่จะเนรมิตเสียงที่ต้องการได้นะครับผม
อ่าในงบประมาณไม่เกินสาม
อ่า นะครับ
รุ่นนี้เป็นของ Alpine ครับรุ่นหนึ่งสี่ห้าครับผมรุ่นนี้สำหรับงบประมาณ สี่หมื่น นะครับมันทำอะไรได้เยอะมากคือหนึ่งมันมันมี time element ในตัวเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับผมเพื่อการปรับแต่งเสียงที่ดีที่สุดครับผมสำหรับงานแข่ง
เป็นไงบ้างครับผมรถที่พร้อมจะเป็นแชมป์ในวันนี้นะครับผมก็มองกันแล้วนะครับว่ามีไงตั้งยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวคันต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมในสัปดาห์ถัดไปครับติดตามชมกันครับ